สกินแคร์ที่กินได้ก็หมายถึงเราไปกินครีม กินเซรั่ม กินโลชั่น อุ๊ยไม่ใช่ คือสกินแคร์ที่กินได้เนี่ยเขาหมายถึงว่าการที่กินอะไรเข้าไปแล้วไปดูแลผิวนะคะ ก็คือ care รักษานะ แล้วก็ดูแล skin ที่ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยดูดีขึ้น เพียงแต่ว่าสกินแคร์ในยุค normal ที่เราผ่านมาก็คือการที่เราทาครีมบำรุง ทาเซรั่ม ทาโลชั่นอะไรต่างๆ แล้วก็อาจจะเป็นกินพวกอาหารเสริมที่เป็นเม็ดเป็นแท็บเล็ตหรือว่าเป็นผงชง แต่ในปัจจุบันเนี่ยเขาพยายามให้คนกินอาหารเสริมในรูปแบบอื่นๆ เพื่อเข้าไปบำรุงผิวนะคะ อย่างเช่น แทนที่เราจะทำพวกคอลลาเจนที่เป็นผง แล้วก็ชงน้ำแล้วก็ดื่ม เปลี่ยนไปเป็นการทำเป็น jelly strip ไง แล้วก็กินเข้าไปมันก็อร่อยแล้วก็สนุกกว่าการที่จะไปชงน้ำดื่มค่ะ หรืออาจจะทำเป็นบาร์เนอะเป็น beauty bar แล้วก็กินมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่อาหารเสริมแบบเป็นเม็ด แต่มันอร่อยสนุกเหมือนเรากินขนม แต่ก็บำรุงผิวค่ะ แต่ในนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นสกินแคร์ที่กินได้ตัวไหนก็ตามนะคะ ก็จะต้องมีสารอาหารที่ดีๆ ที่บำรุงผิวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจน แล้วก็เป็นแอสตาแซนทินหรือวิตามินซีหรือวิตามินต่างๆ ที่ดูแลผิวต้องมีให้ครบค่ะ ที่จะอยู่ข้างในแล้วเข้าไปช่วยดูแลผิวได้จริงๆ ก็จะเป็นสกินแคร์ที่กินได้ค่ะไหนใครมีคำถามสงสัยอะไรอีกก็เขียนคอมเมนต์มาถามพี่ว่ากันได้นะคะ